หมากยังครับเนี่ย
ฮะ
เป็นตาแซ่บแท้
บักกอก
บ่
เออ
โอ้ หน่วยใหญ่ บักกอกติ
เออ
เอามาใส่เนาะ
ฮะ
เอามาได้ใส่นะ
นี่ บักกอก
บักกอกเนี่ย
เออ
มันคืออันเนี่ย มันคือหมาก
หมากหยัง
มันคือบักกอกนะ
คือหมากหยัง
ต้นอิหยังนี่นะครับ หมากสีดาบ่ แม่นบ่
ฮะ มะกอกก็ยังว่า
คือสิ เอ้า เว้าแม่นนะ หมากหยังนะ
มะกอก
หมากหยังนะ
มะกอก
นึกว่ากินนั่นนะ นึกว่ากินบักกอกอะ ปากก็เหม็นนะ ปากก็เหม็นนะ ปากก็เหม็นนะ
ฮะ
เฮ้ย แปรงสีฟันอีหยัง ยาสีฟันหยังครับเนี่ย
ไก่สวม
แปรงฟัน
ฮะ
แปรงฟันบ่วะเนี่ย
แปรง
บ่
เออ
โอ้
กูบ่เชื่อหรอก
บ่แม่นนะ
ก้มมานี่ ก้มหน้ามานี่ ใส่หูดังครับ ฮ่า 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 เดี๋ยวทางมาที่ละ
แต่อยู่บ่ไกลเนี่ย เหม็นบ่
เหม็น
ต้องใช้ดับกลิ่นปากด้วยอันนี้
อันไหน
อันไหนเนาะ
ครับ พิเศษ สูตรพิเศษครับ
โอ้
ไปเลย ยาฉีดปาก
เอาฉีดไว้กันนะ
ปากครับ
โอ้ย ฝากับบ่ถอด
จะบ้าหรือไง
บ่ได้เปิดฝาเว้ย
เอาอีดีเลยวะ เอาอีดีเลยวะ เว้ย เรียบร้อย เรียบร้อย
ครับ